คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งคักค่ะ ถ้าแม่นบ่มามื้อนี้ก็สิแม่นเน่าล่ะค่ะเพราะว่าอั่น นั่งอยู่ในน้ำไหมค่ะเนี่ยค่ะ นั่งอยู่ในน้ำ มื้อนี้อั่นลืมอาวุธค่ะลืมถุงมือ เก็บก็ต้องระวังแค่หน่อย เห็นบ่ค่ะเนี่ยค่ะมันเป็นน้ำหมดเด้ค่ะเนี่ย อันปกติป้าเนี่ยค่ะ นั่ง นั่งสิเกิดเต็มเลยเด้ค่ะปีนี้รู้สึกจะบ่หลายแต่ว่าคนไทยบ้านชาแนลมาแค่รอบเดียวเองรอบนี้รอบที่สองเองเด้ค่ะ ปกติอันปีที่แล้วมาสามรอบพุ่นละค่ะ เห็นบ่ค่ะอันนี้ก็อยู่ในน้ำเด้ค่ะ เดี๋ยวก็เน่านี่บ่รู้ว่าอันห้อยจูจีขินหรือห้อยทากน่าจะเป็นทากมั้ง ทางนี้นะ บ่เป็นทางเมื่อวานนี่เพราะว่าอัน อันเมื่อวานนี่คนไทยบ้านชาแนลว่าได้ขายประมาณสองโลนี่แหละค่ะก็เลยมาหาเพิ่มใส่กัน ตอนบ่ายๆก็สิกลับบ้านแล้วก็สิ ไปตักแบอีกถังหนึ่งนะคะ ตักบ่ถึงถังหรอกค่ะเพราะว่าอยู่บ้านมันมีอยู่มันอาจจะบ่เต็มถังไหมคะลูกค้ามาเอามื้ออื่น อันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ มันบ่มีเวลาพับผ้า รีดผ้า นะคะดอกใหญ่ๆเด้ค่ะ ค่ะ ซุ้มนี้ก็สิโอเคอยู่เพราะว่าอยู่ข้างบนแต่อีกซุ้มหนึ่งน่ะมันอยู่ข้างล่างไหมคะ อันเกิดโดนก็สิมีความฉ่ำในจักหน่อยถ้าฝนตกอะค่ะ ปกตินั่งเต็มเลยนะนี่นะปีนี้นั่งหน่อยนะเนี่ยค่ะ มันก็เลื่อยมาอยู่คืองูนี่แหละค่ะ เหลืองอลามเลยอะค่ะ บอกค่ะ อยู่ทุกที่ เสียงเครื่องบิน เครื่องบินนั่งเล่นบ่แม่นเครื่องบินแบบ คือบ้านเฮาไหมค่ะ ส่วนบุคคลนั่งได้ประมาณคนสองคนสามคนนี่แหละ อืม ดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มีค่ะถ้าบ่มามื้อนี้ก็เป็นเน่าล่ะค่ะเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งคักพ่อแม่พี่น้อง โคบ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 มองได้ก็เป็นน้ำเบิดค่ะแล้วเลี้ยวไปอยู่ในป่าหญ้าก็มีค่ะ เอ้ยกระโดดโยงโยงไปค่ะ กวางน้อยคุณน่ะ ได้ยินแต่เสียง สงสัยสิเห็นคนไทยบ้านชาแนลเงียบบัดนี้บ่คอกับคู่นะคะมันพ่อเห็ด เขาก็สิมาพ่อพอดีนินแต่เสียงแลนจวบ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 ฝ่าหันไปเบิง ยันบ่เป็นกวางยันเป็นอย่างอื่นนะคะ กระโดดทวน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 ไปกวางน้อย แต่ว่ามันบ่น่าจะเป็นหมีนะคะ หันไปได้ยินแต่เสียง คนไทยบ้านชาแนลได้นิดเดียวเองมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณครึ่งโลเลยอะ ก็ไปใส่มืออยู่บ้านน้ำ คนไทยบ้าน ชาแนลเลียวว่าหันเห็นตัวมันที่แรกก็เลยตะโกนไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่แต่ว่าเขาเห็นเฮาก่อนเขาไปก่อนถ้ามันมีนะมันเห็นเฮามันบ่ไปเด้ค่ะมันสิมาหาเฮานี่แหละค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนลก็บอกแม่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 อยู่ หันไปอีกเที่ยนึงจังไดได้ยินแต่เสียงแกบแกบหันไปอีกเที่ยนึงกระโดดจ้วงจ้วงจ้วงไป เจียหัวให้ เจอตัวนี้มันก็โอเคละค่ะเจอตัวอื่นๆน่ะมันบ่โอเคค่ะเพราะมันอยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะมันเป็นถิ่นของเขานะคะ มันก็เว้ายาก อืม ก็เสียวกัน มื้อนี้เขียนหาอัน ลูกหมู นั่งมานั่งบ่ได้เขาป่าอยากไปเบิ่งขยุวานนะคะ เพราะว่าคนไทยบ้านชาแนลได้มื้อนั้นดอกนึง ถ้าทางเขาเกิดมันก็จะเป็นแพ้นะคะ อยากได้เก็บไว้ใส่ตู้เย็น ใส่ท้องฟิตไว้ ฝากเอี่ยฝาก พี่ฝากน้องกิน เห็ดเพิงไหมคะ เห็ดเพิงบ้านเฮาดอกทอจานนี่แหละค่ะถ้าดอกไงแต่ว่ามันก็จะเอาบ่ได้นอนก็สิกิน เอาแต่พ่อทอกำปั้นเด็กหน่อยกำปั้นเฮาพอดีค่ะกำลังเสียบ ก็เลยถามเขาเพราะว่าเดือนสิงหาเป็นเดือนที่มันออกไหมคะ นางบอกว่านางบ่ได้เขาปลาเขาปลาแต่แม่พะนะเพราะว่ามาทางเขาแล้วนะคะม่าน ไกลๆ เขาแล้วก็เลยอยากขี่มอเตอร์ไซค์เลยไปไหมคะ ทั้งเขาเห็ดเหลืองก็เกิดดีขึ้นกันเด้ค่ะ เลยจากหม่องคนไทยบ้านชาแนลเก็บไปนิดนึง ขี่รถประมาณ มอไซค์เนาะบิดได้สี่สิบห้าประมาณ ยี่สิบนาทีอะ ก็ว่าสิไปเบิ่งสิไหมคะ ของเก็บไว้สองปีสามปีแล้วก็มีดอกค่ะแต่วันก็บ่ได้กลับบ้านบ่ได้กลับไทยคือว่าแล้วเนาะ ปีที่แล้วปีโกมเก็บสามปีแล้วว่าเอามากิน ว่าเดี๋ยวมันก็เกิดมันบ่เกิดปีที่แล้วไหมค่ะ ปีนี้ก็อยากเบิ่งอีกละค่ะน่าจะเกิดเพราะว่าเขาอาจจะมีเสือไว้อย่างซี่ไหมค่ะ แต่อยากไปเบิ่งเก็บใส่ตู้เย็นไว้สิไหมคะ ฮ้อนฮ้อนพ่อพี่น้องฝนตกก็ได้แต่คืนนี้ฝนก็สิตกอีกอยู่ค่ะมองนี้ค่ะฝนตกก็คือสิท่วมมาเลยสิไหมคะก็หนาว เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นแองแล้วก็เป็นหญ้าเส้นๆไหมคะมันก็เลยเกิดดี อีพี่นี่พ่อแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคนไทยบ้านชาแนลสิเก็บเห็ดค่ะ แล้วก็สิย่างออกไปหาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปหามอเตอร์ไซค์ก็สิขี่ไปเบิ่งขยุวานใช่ไหมคะถ้ามันบ่มีก็สิเบิ่งเห็ดเหลืองจักหน่อยแล้วก็สิกลับบ้านไปตักแบจักประมาณจักครึ่งถัง มันมีแบอยู่บ้านอยู่สินะคะยันบ่พอถ้านั่งหล่อนยามมื้อแลงนะคะ มื้อนี้ลูกค้ามาเอาถังหนึ่งมื้ออื่นก็ถังหนึ่งจังซี่ไหมคะ ก็ปิดจอบเลยเพราะว่าก็สิตักลิงง่อนก็สิลงเฟซขายแหน่ตักขายแหน่สิไหมคะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ กดติดตามหน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ